สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 19 นะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่10 18 เนาะ ว่าแอดให้ไปนะคะเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ 18 นะคะ แอดให้เด่น 5 กับ 7 เนาะ 7 ไม่มาเลยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ 959 นะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าปิง 9 ก็มาเนาะ 9 ในตารางก็มานะคะ 9 กับ 5 เนาะ 2 3 นะคะ 2 มา 2 3 ตัวจ่อเข้าชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าชุดกันเนาะ นอยพิเศษนะคะ 98 นะคะ เข้าวิ่ง เข้าในตารางนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดบนล่างนะคะ วันนี้นะคะ 8 8 กับ 6 นี่ชนะเลิศเลยนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครจับ 8 กับ 9 และก็ 8 9 6 นะคะ ก็ชนะเลิศนะคะ วันนี้เนาะ รอบ ปกตินะคะ 60 กับ 65 นะคะ 5 ก็เข้ารูดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้ารูดเนาะ อันนี้ 2 มาเนาะ7หลุดนะคะ เด่น 5 มาเข้าวิ่งรูด 5 นะคะ ก็จะได้ 65 นี้เนาะรอบนี้นะคะ 60 นะคะ 60 ก็เข้าวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า ต่อด้วยนอย VIP นะคะ 863 แล้วก็ 84 นะคะหลุดหลุดนะคะ วันนี้ เข้านอยเดียวนะคะ วันนี้เนาะเข้านอยเดียวนอยเฉพาะกิจนะคะ เน้นรอบไม่เข้าเนาะวันนี้เนาะ ก็ยินดีกับพี่น้อง อันนี้เน้นให้อยู่เนาะ59 นะคะ รอบเฉพาะกิจเนาะ ก็เข้านอยเดียวนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าใครตามรอบปกติแล้วก็ VIP นะคะ ไปลุ้นกันต่อเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ วันที่ 19 นะคะ 19 เดือน 11 2564 นะคะ ช่องแอด Pian Pharoi นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ วันไหนเข้าแบบเด้งๆก็เข้าเนาะ วันไหนหลุดก็หลุดนะคะ แต่ก็เข้ามากกว่าหลุดนะคะ บนล่างนะคะ เด่น วิ่งรูด ก่อนจะรับชมตัวเลขนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เลขในตารางนะคะมี 7 มี 0 มี 9 มี 5 มี 6 มี 1 นะคะ สำหรับเลขในตารางนะคะพี่น้องจ๋าก็ เข้าดีอยู่เนาะวางให้เพื่อพี่น้องท่านใดเอาไปเป็นแนวทางจับวินนะคะหรือว่า จับ3ตัวนะคะ แอดก็จะพาเจาะนะคะ 0 กับ 6 นะคะ เดี๋ยวจับตัวเด่นมาให้นะคะวิ่งได้รูดได้เนาะ0 6 9 1 นะคะ เน้นรูด0กับ6นะคะพี่น้องจ๋าเน้นรูด0กับ6นะคะ0นะคะก็จะมี0 1คิดว่า0น่าจะมาอีกนะคะพรุ่งนี้เนาะ0 1 0 3 0 4 0 5 0 6นะคะ6ก็จะมี6 1นะคะ62 63 64 66นะคะ6กับ9ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันนะคะ กัน13 67 09 07 73นะคะสำหรับชุดกันเนาะ เน้นรอบ นะคะ ปกติ VIP นะคะ ให้กันรอบพิเศษไว้ด้วยเนาะ ไปกลับทุกครั้งด้วยนะคะ ไปแล้วก็กลับนะคะ หยิบจับตัวไหนแล้วนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็ไม่ทราบว่าจะมารูปแบบไหนเนาะ เน้นตัวที่ชอบนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ขอโทษเด้อพี่น้อง ขออภัยมากๆนะคะ มือไปถูกเนาะ มือไปถูกขากล้องนะคะ 0นะคะ ก็จะมี 01นะคะ 05 06นะคะ เน้นรูด0กับ6 6นะคะ ก็จะมี6 61นะคะ 63นะคะ แล้วก็ตัวเบิ้ลเนาะ66นะคะ ชุดกันนะคะ ให้กัน13 67นะคะ 09นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับผู้ที่จะไม่ชื่นชอบนะคะ ก็กดเลื่อนผ่านเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเอาที่ตัวเองชอบนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าแอดทราบว่าจะเข้าตัวไหนนะคะแอด เอาให้รวยเลยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ love love ทุกการติดตามนะคะ love love ทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ทุกๆคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ